สวัสดีค่ะอนิเมะขายเลยวันนี้นะคะ มาดูคลิปแรกค่ะ อันนี้เป็นหนังสือนะคะ สมุดภาพ เรามาดูกันค่ะ ว่าด้านในมีอะไร นี่นะคะ Super Robot นะคะ แต่ละปีนะคะ 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยว่ามีอะไรบ้าง เป็นมือสองนะคะ มือสองสภาพดี อุ๊ย ไม่หรอก มือสองเฉยๆแล้วกัน สองชิ้นนี้นะคะ เป็นสติกเกอร์ค่ะ ใหม่นะคะ ผ้าค่ะ เป็นผ้าแบบขนๆเนี่ย ใหม่ พวงกุญแจใหม่ค่ะ สำหรับชิ้นนี้นะคะก็คือ มีแบบน่าจะแบบกดแล้วมีเสียงอะ่ะ แล้วก็ยืนบนนี้ เนี่ย อย่างเงี้ย ก็ แกะเช็คค่ะ เป็นแกะเช็ค สำหรับผ้านะคะ คือเป็นลายนี้ค่ะ คือเราไม่ทราบขนาดเท่าไหร่ ตีเป็นผ้าเช็ดผมก็แล้วกันนะคะ ไม่ถึงขนาดผ้าเช็ดตัว สำหรับเสื้อตัวนี้นะคะ เป็นแกะเช็คค่ะ นี่ลายนี้เลย รอบอกนะคะ รอบอกอยู่ที่ 36 นิ้ว เบอร์อะไรไม่รู้ แต่ว่ารอบอกอะ36 นิ้ว ชิ้นนี้นะคะ มาดูกันค่ะ นี่ เป็นอะไรดี ตีเป็นมือสองแล้วกันเนาะ เพราะว่าแกะแล้ว ชิ้นนี้ใหม่ค่ะ มันจูนี่นะคะ เป็นแบบนี้เลย ใหม่กล่องไม่สวยแล้วกัน ชิ้นนี้คือเขาต้องแบบมีที่ตั้งด้วยใช่ไหม แต่ว่าไม่มีที่ตั้ง หรือว่าเขามีมาแค่นี้ก็ไม่รู้ ก็คือขายแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย เป็นมือสองนะคะ ด้านในน่าจะสวย แต่ว่าที่เปื้อนเนี่ยก็คือน่าจะเป็นอะคริลิกที่ไม่สวย เข็มกลัดนะคะ เข็มกลัดแบบตั้งโต๊ะอะ สมุดค่ะ สมุดใหม่ สำหรับชิ้นนี้นะคะ เป็นแบบนี้ เป็นแผ่นพลาสติกอ่อนนะคะ แกะเช็คค่ะ แล้วก็ด้านในเขาลักษณะเหมือนแบบจะเป็นแฟ้มเป็นอะไรสักอย่าง แฟ้มมือสองค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับชิ้นนี้นี่คือ นี่เป็นแบบนี้ ตีเป็นมือสองก็แล้วกันนะคะ มีอะไรบ้างก็ไม่รู้ค่ะ เป็นซีดีอะไรสักอย่าง เข็มกลัดค่ะ 2 ชิ้น ผ้านะคะ ผ้าเป็นลายแรกนี่ค่ะ ขนาดน่าจะสัก 25 คูณ 25 เซนติเมตรใหม่นะคะ สำหรับชิ้นนี้นะคะเป็นเซตแฟ้ม เซตแฟ้มมี 3 ชิ้น เซตแฟ้มมี 3 ชิ้นค่ะ อันนี้ก็เซตแฟ้ม 3 ชิ้นเหมือนกัน ชิ้นนี้เป็นกระดาษนะคะ ก็คือเป็นแบบแฟ้มอะแฟ้มแบบใส่ภาพ นี่ ที่เหลือก็เป็น โปสเตอร์นะคะ โปสเตอร์เป็นแกะเช็คค่ะ เป็นแกะเช็คทั้งหมดเลย ชิ้นนี้เป็นโปสเตอร์ที่เป็นแบบกระดาษ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปแรก สวัสดีค่ะ